สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกท่าน มือใหม่ที่สั่ง อุปกรณ์ หน้าจอหรือแบตมาเปลี่ยนเอง อาการเครื่องนี้ก็คือแบตบวม และหน้าจอ เสีย ท่านที่สั่งมาเปลี่ยนเองก็ควรเช็คให้ดีๆนะครับ ก่อนที่จะ ติดกาว อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการ แกะตัวเครื่อง ก็แกะออก จากตัวเครื่องทั้งหน้าจอและแบต ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการไขน็อตนะครับผมสำหรับท่านใดที่ มีไขควงธรรมดาที่เขาส่งแถมมาให้ด้วยก็นำการขันได้เลย ก็ควรระวังนิดนึงคือตอน เอาฝาหลังออกมาควรระวังสายแพร สวิตช์ ที่ติดกับฝาหลังนะครับผมระวังมันขาดแล้วก็มาแกะออก ขั้นตอนต่อไปนี่คือแบตบวม แบตมันบวมเราก็แกะขั้วแบตให้เรียบร้อย ถ้าออกยากก็ใส่ น้ำมันหล่อลื่นสักนิดแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับแล้วมาแกะสายแพร หน้าจอที่ มันติดอยู่กับตัว body เครื่อง เสร็จแล้ว ก็ขั้นตอนต่อไปสำคัญเลยนะครับ ต้องเคลียร์คราบกาวให้เอี่ยม มากที่สุดให้สะอาดมากที่สุด เพราะมันจะ มีปัญหาตอนที่เราเอาหน้าจอลงไปประกบกับตัว body ก็ ทำความสะอาดให้เอี่ยมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้วยอาการที่ร่วงมาแล้วตัว body คดนิดนึง ก็เลยนำความร้อนเป่าสักนิดนึงแล้วก็ดัดขอบ ที่เอาไว้รองหน้าจอให้มันเข้ารูปเข้ารอยของมันนะครับ แล้วก็เราก็เช็คดูว่ามันงอมัน เอียงหรือไม่มันบิดหรือไม่ ต่อไปก็เป็นตัวแบตนะครับผม แบตก้อนใหม่นะครับที่เราสั่งมา สำหรับมือใหม่ก็ดูไว้นะครับเช็คหน้าจอดีๆก่อนที่จะติดกาวแต่อันนี้เป็นการลอง ประกบเข้าไป แล้วก็ นำสายขั้วแบต แก้ไขสาย แพรจอใส่เข้าไปแล้วก็เอาแบตก้อนใหม่ใส่เข้าไปดูนะครับ เช็คดูว่ามันสนิทหรือไม่ มันลงล็อกกันหรือไม่ แล้วก็ทำการเปิด อีกอย่างคือควรเอายางรัดไว้สักนิด เนื่องจากกลัวแบตหลุดแล้วก็จอมันจะหลุดมาเรายังไม่ได้ลงกาวนะครับเป็นการ ทดสอบหน้าจอแล้วก็เช็ค สุขภาพแบตเตอรี่ ต่อไปก็เป็นการเช็คหน้าจอว่าโอเคหรือไม่ ถ้าทัชได้ปกติ แบตเตอรี่ขึ้นปกติ เราก็ ทำการ ถอด ขั้วแบตปิดเครื่องแล้วก็ถอดขั้วแบต แล้วก็ถอดซ็อกเก็ตจอออกมาเพื่อจะนำจอมาติดกาว ขั้นตอนต่อไปที่ควรเช็คก็คือ ความเรียบร้อย เพิ่มเติมตรงนี้จะมี ตะแกรงกันฝุ่นนะครับ ที่มันติดอยู่กับจอเก่า ควรเอามาติดไว้ตรง ที่ body ด้วยนะครับ พอประกบเข้าไปแล้ว เดี๋ยวจะลืม ติดเรียบร้อยแล้วก็เราก็มาเป็นการเช็ค เสร็จแล้วก็ติดกาว กาวตัวที่เขาแถมมาอาจจะไม่โอเคเท่ากับกาวดำ ของทาง บริษัทที่เขาส่งมาให้ใช้นะครับ นี่ก็คือประกบเข้าไปแล้วครับ เช็คความเรียบร้อยตรงจุด ลงกับขอบมันดีหรือไม่ แล้วก็นำ ยางมารัดนะครับ ผมจะมี2แบบใช้ยางรัดกับใช้ เทปใส่ล็อกนะครับผม ส่วนยางรัดที่รัดตัวเครื่องนี้ก็รัดไว้อย่าให้เกิน30 นาทีนะครับ แล้วก็แกะออกมาปล่อยให้กาวที่ยึดติดกับจอมันได้คลายตัวมันบ้าง มันจะได้ไม่เป็นปัญหาตอน ใช้ไปนะครับผม ตรงไหนไม่เรียบร้อยแล้วก็เช็ค แล้วก็เป็นการเสร็จรอประกอบนะครับ ก็จะเปลี่ยนทั้งจอและแบตนะครับ เครื่องนี้ของลูกค้า